มีมีแนวคิดเรื่องรีเทนเนอร์ว่าไอ้ สมัยก่อนเนี่ยจะจ่ายเป็นเบี้ยประชุมซะเป็นหลักใหญ่ เหมือนกับว่า มาประชุมถึงจะให้ทำนองนั้นแต่เดี๋ยวนี้ก็มีการจ่ายเป็นรีเทนเนอร์โดยมีความเห็นว่ากรรมการก็มีความ มีความรับผิดชอบ รีเทนเนอร์ก็ส่วนหนึ่งแนวคิดเหมือนกับจ่ายตามครับจ่ายเพราะมีความรับผิดชอบไม่ไม่ทราบอันนี้คุณประกิตเห็นด้วยไหมครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ครับเพราะว่ากรรมการของบริษัทเนี่ยถึงแม้ไม่ไปประชุมก็ต้องทำงาน บางบางท่านว่าไปประชุมไม่ได้ ยังต้องต่อสายประชุมเป็น conference เวลาอยู่ต่างประเทศนะครับ หรือไม่ว่าในในในการประชุมนั้นอาจจะมี paper ไปส่ง ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น กรรมการนั้นต้องถือว่าทำงานทุกวันอยู่แล้ว
ของคุณชนินที่บริษัทปฏิบัติยังไงครับในการจ่ายค่าตอบแทน
ก็คล้ายๆกันครับ คือเป็น retainer แล้ว ทั่วๆไปข้ามการประชุมเนี่ย ก็จะมากันครบ จะน้อยครั้งมากที่ไม่ครบนะ
ไม่มีการจ่ายตามมาไม่มา
ฮะฮะฮะเป็น retainer ฮะ
ไม่มีการสปลิตส่วนหนึ่งเป็นเบี้ยประชุมเป็นรีเทนเนอร์หมด
ครับ
ครับ
แล้วก็ ในหลายครั้งเราก็ขอให้เขาทำงานเพิ่ม นะ เช่นเขามีความรู้ เศรษฐกิจระหว่างประเทศดี เรามีกรรมการใหม่ท่านหนึ่งเนี่ยก็จะ บางทีเขามาทำ หน้าที่พิเศษ train ให้กับคนของเราก็มีนะเป็นนั้นก็มี
เป็นกรรมการอิสระหรือเปล่าครับ
เป็นกรรมการอิสระ
อ๋อมีบางคนบอกว่าเอ้ยเป็นกรรมการอิสระไปลากค่าตอบแทนอย่างอื่นเยอะขาดความเป็นอิสระ
ไม่มีฮะเราไม่ได้ให้ค่าตอบแทนอื่นเพียงแต่ท่านอยากจะมาทำให้นะคือ
นะ อ๋อโอเค
ในส่วนนี้ก็มี
แต่ก็มีการให้ reward เพิ่มขึ้นหรือว่า
ไม่มีฮะไม่มีไม่มีฮะแล้วก็
ไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่มี
นอกนั้นเนี่ย ในแง่โบนัสก็คงว่าไปตามผลประกอบการเหมือนกับของทุก ทุกแห่งและอาจจะต้องดูว่ามันมีความเหมาะสมไม่มากเกินไป จนถึงขนาดที่เทียบกับขนาดกำไรแล้วมันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยนะครับ
มีโบนัสนี่เวลาจ่ายมีบางบริษัท บอกว่าเอ๊ะควรจะไปผูกกับไอ้เงินปันผลที่จ่ายให้กับผู้ถือหุ้น
เราใช้วิธีนั้นเหมือนกันครับแต่ไม่ไม่
ใช้วิธีนั้นเหมือนกัน
ไม่พูดว่าเป็นสูตรหนึ่งต่อหนึ่งอะไรเงี้ยคือมันไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นทีเดียว
เพียงแต่ใน ภายในคิด
ใช้เป็นตัวมาประกอบพิจารณาเหมือนกัน
ใช้เป็นตัวประกอบคิดกันเอง
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะอยู่ที่คณะกรรมการค่าตอบแทนพัฒนามาเรื่อยๆนะครับแล้วมันนำมาเสนอ
พูดถึงเรื่องนี้ก็เลยอยากเรียนถามว่าเอ๊ะแล้วคณะกรรมการกำหนดปกติเดี๋ยวนี้บอกว่าควรจะมีกำหนดคณะกรรมการกำหนดค่าตอบแทน
ครับ
ซึ่งมีหน้าที่ควรจะมาพัฒนาหรือว่ามาเป็นคนวางกรอบ วางหลักการวางหลักเกณฑ์อะไรเงี้ย
ครับ
ไอ้ของของที่บริษัทมีคณะกรรมการชุดนี้มีบทบาทยังไงครับ
เขามีหน้าที่อยู่สามเรื่องหลักๆนะก็คือเรื่องของผลตอบแทนของกรรมการ แล้วก็โบนัสนะแล้วก็ มีหน้าที่ในการดูพิจารณาเรื่อง ตัวงานของ ซี อี โอ นะคืออย่างผมไม่มี มีแปดพารามิเตอร์ที่จะต้องเป็นตัววัดนะเขาจะเป็นคนตั้งว่า ปีนี้จะจะจะตั้งยังไงแล้วก็ประเมิน ประเมินปีละสองครั้งนะครับ แล้วก็
เท่ากับคณะนี้ วางกรอบหลักเกณฑ์ในการประเมิน ซี อี โอ ด้วย
ใช่ครับใช่ครับพอประเมินแล้วก็ปีหนึ่งก็คุยกันถึงผลประเมินปีละสองครั้งนะแล้วเขาก็นำไปเสนอกับคณะกรรมการชุดใหญ่ในในช่วงที่จะพิจารณาปลายปี
ครับ
ส่วน นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นกรอบของ โครงสร้างของการ จ้างงานของบริษัทโดยรวม นะ ว่าเราเรามีโครง เช่นเราตั้งไว้ พี ห้าสิบ พี เจ็ดสิบห้า ระดับไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ เป็นสัดส่วนเท่าไหร่แล้วของโครงสร้างของต้นทุนทั้งหมด มีความอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงได้ไหมอะไรเทียบกับอุตสาหกรรมเป็นต้น
เคยเคยประเมิน อาจจะยังไม่เป็นทางการเคยประเมินคร่าวๆเป็นความรู้สึกไหมว่า ค่าตอบแทนที่จ่ายให้คณะกรรมการกรรมการน่าจะพอใจ เคยประเมิน
สำหรับแนวความคิดของเรานี่คือต้องจ่ายให้ ให้รู้สึกว่าต้องทำหน้าที่ดีๆ นะครับ
ก็แสดงว่าแสดงว่า
คือคือต้องไม่จ่ายต่ำเกินไป
อ๋อ
นะ
อันนี้ก็หมายความว่าเราพอใจกับคณะกรรมการไอ้ประการปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ คงคงจะสอดคล้องกับคุณเดียจักรว่าอ้อมๆมันก็คงมีส่วนเกี่ยวนะ
แนวทางคล้ายๆกันนะครับอย่างข้อแรกแนวทางที่บริษัทใช้ คือให้เป็นรายเดือน นะครับคือเราเราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกรรมการขาดประชุมนะครับ ส่วนมากก็จะมาประชุมครบถ้วนกันยกเว้นว่าติดภารกิจสำคัญจริงๆนะครับ แล้วก็ กรรมการชุดย่อยนะฮะก็ก็ให้เป็นรายเดือนแต่เราเป็นบริษัทที่ใช้กรรมการชุดย่อยเยอะ นะครับเพราะว่าเรื่องที่สำคัญสำคัญที่จะเอาเข้าคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ย เราจะเรื่องสำคัญเราจะเขียนกรอบไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าลักษณะนี้เนี่ย จะต้องผ่าน Audit Committee ก่อน ถ้าลักษณะนี้ จะต้องผ่าน Risk Committee ก่อนนะครับเพื่อเพื่อที่ว่าจะได้มีการถกในรายละเอียดแล้วก็กรองกันจริงๆก่อนที่จะขึ้นมาถึงกรรมการชุดใหญ่ และอีกแนวคิดหนึ่งเรื่องของการจ่ายรายเดือนเพราะตรงกันนะครับคือว่าเราคิดว่ากรรมการนี่ทำหน้าที่ทุกวัน นะครับ กรรมการนี่หลายๆครั้งเราก็เชิญท่านมาให้คำปรึกษา แล้วก็ ในหลายๆเรื่องเนี่ยเราอาศัย ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของกรรมการนะครับเช่นเรื่องของกฎหมาย นะครับซึ่ง ในในกรรมการของบริษัทเราเนี่ยก็จะมีนักกฎหมายที่ เก่งๆหลายท่านซึ่ง ช่วยบริษัทได้เยอะนะครับให้คำปรึกษาแล้วก็บางเรื่องเนี่ยนำเรื่องกลับไปศึกษาเอง แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีๆนะครับกับบริษัทในแนวทางปฏิบัตินะ ส่วน การให้ผลตอบแทนอันอื่นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของรูปของโบนัส นะครับโดยเป็น เปอร์เซ็นต์ กับผลประกอบการนะครับก็จะคล้ายคลึงกับที่เราให้ผู้ถือหุ้นเหมือนกัน dividend ที่ให้ผู้ถือหุ้นเนี่ย จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของ payout โดยประมาณนะครับเราจะพยายามรักษาตัวนั้นให้ให้มีเสถียรภาพอยู่ตรงนั้น โดยที่สำหรับกรรมการเนี่ยนอกจากจะเป็นผลตัวนั้นแล้วมี cap maximum ไว้ ว่าไม่เกินเท่าไหร่ นะครับซึ่งอันนี้เราก็ใช้เป็นแนวทางแล้วก็แนวทางอันนี้ก่อนที่จะ นำไปขออนุมัติในที่ประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ย ส่วนนี้ก็ทางคณะกรรมการ ที่ดูแลเรื่องค่าตอบแทนก็จะต้องเป็นผู้พิจารณา นำเสนอคณะกรรมการ ก่อนที่จะให้ผู้ถือหุ้นอนุมัติอีกทีหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ มีคำถามบอกว่า อันนี้ความจริงเป็นคำถามที่ น่าสนใจยังถกเถียงกันอยู่ บอกว่าคณะกรรมการได้รับโบนัสจากผลประกอบการ หรือไม่ครับ ก็ฟังดูเกือบจะทุกท่านนะ ในที่นี้ก็มีการจ่ายโบนัสให้กรรมการเวลา ผลประกอบการดี นะครับ แล้วก็ คำถามต่อไปว่าถ้ามีการจ่ายโบนัสจะถือว่ามี conflict of interest หรือไม่ นะครับ อันนี้เรียนถามอาจารย์โกวิทก่อนครับ อาจารย์โกวิทตอบในฐานะกลางๆเลยนะครับว่าจ่ายโบนัสแล้ว มันจะขาดความเป็นกลางเอ๊ะทำให้เขาขาดความอิสระโมแต่ปั่นกำไรหรือเปล่าทำหน้าที่อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ขาดความเป็นอิสระเนี่ยนะครับคงคงไม่มีในในในทัศนะของผมเองนะครับคิดว่ามันมันมันห่างกันมากที่บอกบอกว่าจะจะ ทำไปปั่นกำไรกำไรอะไรเนี่ยนะครับผมคิด
นี่ expert expert เขาสันนิษฐานครับ
เออ ครับ ผมว่าผมว่าคงไม่ใช่อะครับอันนี้อันนี้ถือปฏิบัติกันมานานแล้วก็รู้สึกว่าปฏิบัติกันเกือบทุกบริษัทนะครับที่ที่ให้ เป็นเนี่ยนะครับ
ก็ก็ควรจะถ้ามีผลประกอบการดีควรจะตอบแทน
ครับ
ในการทำหน้าที่ แต่นี่เลยคุณไปกิจมีประสบการณ์เรื่องนี้เยอะ เลยเถิดไปนิดนึงครับเขาพูดถึงเรื่องการจ่ายหุ้นด้วยครับ ให้ค่าตอบแทนเป็นหุ้นอะไรเงี้ยเออมี คล้ายๆกับโบนัสว่ามี conflict คิดว่ามี conflict หรือเปล่าครับ
ไอ้ คือถ้า ถ้าให้ค่าตอบแทน เป็น เขาเรียก อีสปใช่ไหมฮะ เป็นหุ้นเนี่ย หนึ่งเวลาถ้าจะให้มันต้องให้กรรมการทุกคนนะฮะคือจะไปให้ กรรมการอิสระหรือไม่อิสระ อย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็ไม่น่าจะใช่ conflict of interest เพราะว่ากรรมการอิสระนั้น ไม่ได้ไม่ได้ทำให้บริษัทเสียหาย การที่จะให้ สิทธิการซื้อหุ้น ของกรรมการนั้นส่วนมากจะทำพร้อมกับพนักงานนะฮะ แล้วก็จะต้องได้รับอนุรัติอนุมัติจากกลต เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมันเป็นอะไรที่ เห็นได้ชัดว่าเป็นการเอาเปรียบผู้ถือหุ้นเนี่ยกลตเขาก็ไม่อนุมัติ อย่างปัจจุบันนี้การที่จะให้ อีสปเป็นอัตราพาคงไม่ได้แล้วนะครับ ปัจจุบัน ซึ่งแต่การที่ให้ เป็นหุ้นเนี่ยก็คงจะผมว่าก็เป็นการดีเพราะว่ามันทำให้กรรมการนั้นมีความรู้สึกว่าเป็นซื่อสัตย์กับบริษัทนะ แต่ก็คงทำไม่ได้บ่อยนะครับควรไม่ควรทำบ่อยผมคิดว่าว่าถ้าทำบ่อยก็เป็นการเอาเปรียบผู้ถือหุ้นเกินไป
ก็ เรื่องเรื่องโบนัสถ้าท่านไปดู ผลสำรวจณ ณขณะนี้บริษัทผลสำรวจล่าสุดนี่มี เราสำรวจห้าร้อยกว่าบริษัทเนี่ย มีอยู่สองร้อยกว่าบริษัทที่จ่ายโบนัสให้กรรมการอยู่ นะครับก็แสดงว่า แนวคิดก็ยังคิดว่ามีผลประกอบการดีก็ ยังคงจะให้ควรจะให้ค่าตอบแทนในรูปโบนัสแก่คณะกรรมการ นะครับแล้วก็ที่ไอ้การจ่ายแตกต่างเมื่อกี้ลืมไปว่าท่านอาจารย์โกวิทก็ได้พูดถึงเรื่อง ไอ้ตำแหน่งหน้าที่ต่างๆที่ปฏิบัติภาระอาจจะแตกต่างกันมีการจ่ายแตกต่างกันนะครับ มีมีความถามนะครับว่า ขอข้อแนะนำในการประเมิน ของคณะกรรมการระหว่าง รายคณะ และการประเมินตนเอง ควรมีความแตกต่างกันอย่างไรและ การสรุปผลการประเมินถ้าคณะกรรมการ ส่งแบบประเมินไม่ครบทุกท่าน ควรสรุปผลประเมิน อย่างไรนะเดี๋ยว คุณเวียศักดิ์ช่วยลองให้ความเห็นประเด็นนี้หน่อยครับ
ก็ เรื่องส่งไม่ครบนี่ผมยังไม่เคยเจอนะ
ครับ
นะครับ
ครับ
คือพอขอให้ท่านกรรมการประเมินเนี่ยท่านก็ทำครบถ้วน
ครับ
ทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าต่างกันยังไงนะครับคือ การประเมินทั้งคณะเนี่ยจะดูในแง่ของบทบาทของกรรมการทั้งคณะ
ครับ
นะครับแล้วก็ดู ในแง่ของ corporate เค พี ไอ
ครับ
และการทำหน้าที่ของคณะกรรมการทั้งคณะ
ครับ
นะครับว่าการออกความเห็นนะครับการให้ความคิดเห็นต่างๆเนี่ยมันสอดคล้องกับแนวทางของบริษัทนโยบายของบริษัท
ครับ
นะครับแล้วก็ธรรมาภิบาลของบริษัท ส่วน การ ประเมินรายบุคคลเนี่ยถ้าไปดูแบบประเมินเนี่ยนะครับ จะเน้นส่วนใหญ่นะครับผมยกตัวอย่าง เน้นการเตรียมตัวของตัวเอง
อืมอืม
นะครับผมผมยกตัวอย่างเช่น ท่านได้ ศึกษา นะครับเอกสารที่จะเข้าร่วมประชุม อย่างถ่องแท้ละเอียดหรือเปล่านะผมยกตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเราเราไม่ได้แจกเป็น hard copy แล้วนะครับทุกอย่างเนี่ยจะอยู่บนแท็บเล็ตหมด นะครับท่านนั่งอยู่ที่บ้านท่านก็อ่านได้ นะไม่ได้ไม่ได้มีเด็กส่งเอกสารไปแล้วนะฮะคือให้เปิดดูจากตรงนี้ได้เลย
ครับ
นะครับก็จะส่งล่วงหน้าโดยทั่วไปก็จะประมาณสัก ห้าวัน นะครับถ้าทำได้ดีหน่อยก็ได้เจ็ดวันก่อนประชุม
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อน จะอาจจะต้องใช้เวลาท่านมากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีส่งทีม นะครับของผู้บริหาร ไปเข้าพบก่อนประชุมนะครับนะครับเพื่อจะไปอธิบายบางเรื่องนะครับอันนี้ไม่คนไทยชอบเรียกว่าล็อบบี้จริงๆไม่ใช่ล็อบบี้นะเป็นการให้ข้อมูล
ครับครับครับ
พื้นฐาน นะครับก่อนว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเนื่องจากมันมีความซับซ้อนความเป็นมายาวเนี่ย
ครับ
เราก็อยากจะใช้เวลาเพราะว่าบางท่านเนี่ย ถ้าเข้าไปหาท่าน แบบวันออนวันเนี่ย ท่านจะถามเยอะ
อืม
นะครับท่านก็จะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าจะการ ให้ความให้ข้อมูล และให้ความเข้าใจนะกับกรรมการเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์
ครับ
นะครับพอท่านมีความเข้าใจเนี่ยท่านก็จะช่วยเราได้มากขึ้นนะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็ก็เป็นแนวทางที่บริษัทใช้มาโดยตลอดครับ
ครับ ครับ ก็ก็จะเห็นนะครับว่าความจริงไอ้ที่ส่งไม่ครบเนี่ย เอ่อมันเป็นปัญหาที่เบื้องต้นที่ควรจะแก้ให้จบนะควรจะส่งเสริมให้ส่งให้ครบอย่างที่อาจารย์โกวิทเริ่มตั้งแต่ยกแรกนะครับว่าต้องพยายาม convince ให้เห็นความสำคัญแล้วก็ให้ ทำการประเมินทุกคนอาจารย์โกวิทมีอะไรจะเสริมไหมครับประเด็นนี้
เออคือตั้งแต่ผมมาอยู่ภาคเอกชนนี่นะครับเกือบยี่สิบปีแล้วไม่เคยมีนะครับ เรื่องส่งไม่ครบนะครับแต่ราชการมีเยอะนะครับขอนินทาราชการหน่อยราชการมีเยอะนะครับแต่ว่าภาคเอกชนนี้ไม่เคยมีนะครับไม่เคยเลย
ส่งส่ง ครับ ผมถ้าผมจำไม่ผิด ในในการประเมินผลงานของรัฐวิสาหกิจซึ่งมี แอเรียเรื่องของมีเนื้อหาเรื่อง CG ด้วย ก็ไม่ค่อยมีประเด็นนี้นะครับเพราะว่าถ้ามีประเด็นนี้โดนตัดคะแนนแน่เลยเพราะว่าแสดงว่าการขั้นตอนการประเมินนี่ ขาดตอนไปมีมีคำถามอันนึงซึ่งคิดว่า อาจจะ บอกว่าเกณฑ์การประเมินใน เกณฑ์ประเมินนี่คือประเมิน CGR ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ปีห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ย ในในการประเมินคณะกรรมการเนี่ยบังคับให้ ต้องทำการประเมินโดยบุคคลภายนอกหรือไม่ นะถ้าไม่ประเมินบุคคลภายนอกจะถูกหักคะแนนหรือเปล่า นะผมอันนี้คงมาจากอาเซียน scorecard นะเขาแนะนำไว้ ทุกๆสามอย่างน้อยทุกสามปีเนี่ยควรให้กรรมการให้บุคคลภายนอกมาทำการประเมิน นะครับก็ practice อันนี้คงจะมีมีอยู่ในอาเซียน scorecard นะครับแล้ว หลักปฏิบัติที่ตลาดทรัพย์แนะนำในขณะนี้พยายามจะ อิงตาม ล้อให้ทันกับอาเซียน scorecard ให้ได้ไม่งั้นเวลาเขาเอาของเราไปประเมินก็จะไม่ได้คะแนนด้วย นะครับถ้าอันนี้มีอยู่นะครับถ้าท่านไม่มีการประเมินในตรงนี้ ก็ก็อาจจะไม่ได้คะแนน นะครับ นะครับแล้วก็มีบางคนก็แนะนำนะครับว่าการที่ ให้คนนอกมาช่วยทำการประเมินเนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะ ให้มา ให้ความรู้เรื่องหลักเกณฑ์เรื่องแบบฟอร์มเรื่องอะไรต่างๆในการประเมินนะ ก็อาจจะเพียงพอแล้วก็ทำการประเมินตามแนวที่เขาแนะนำ นะครับแล้วก็เอาผลไปพัฒนาอะไรอย่างไงอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับถ้าเผื่อใน scorecard มันมีไม่ทำก็ ก็คงคงอาจจะไม่ได้คะแนนนะครับ มีคำถาม มีหัวข้ออะไรบ้างที่ใช้ในการประเมินคณะกรรมการสรรหา นะเรียนถามคุณชนินเพราะเห็นคุณชนินเอ่ยถึงเมื่อกี้ว่ามี คณะย่อยๆเนี่ยเราก็มีเวลามีการประชุมมีอะไรก็มี คณะต่างๆตัวประธานต่างๆนะก็พยายามทำหน้าที่ให้ครบถ้วนเนี่ย ไม่ไม่แน่ใจว่าคณะกรรมการสรรหา ของของที่บ้านปูนี่ มีการประเมินไหมครับ
มีครับมีครับ
มีใช่ไหม
ก็ทั่วๆไปก็คงเป็นการทำงานของเขา
ครับครับ
เขาได้พัฒนาแล้วก็พยายามที่จะ ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์หรือเปล่า
ครับ
ก็ก็เป็นลักษณะนั้น
ครับความจริงถ้าจะแนะนำง่ายๆก็ความจริงทุกเราบอกว่าทุกคณะย่อยเนี่ย เวลาตั้งแล้วก็ต้องมีการมีการกำหนด charter ให้กรรมการอนุมัตินะครับว่าเขามีบทบาทหน้าที่อะไร ใช่ไหมครับก็คงไปประเมิน ว่าเขามีการปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่อะไรในนั้นยังไง นะส่วนเรื่องคุณภาพก็ต้องไปดูว่าไอ้ผลจากการปฏิบัติหน้าที่คุณภาพที่อยากได้เนี่ย มันมันควรจะเป็นยังไงนะครับ ครับ มีคำถาม ยาวมากเลยครับ แบบฟอร์มประเมินคณะกรรมการบริษัทอาจจะกว้างไปหน่อย ไม่สามารถลงลึกได้นะครับแบบฟอร์มประเมินตนเองไม่น่า ได้ข้อมูลมากนักเพราะคนไม่ประเมินตัวเอง เพราะคนไม่ประเมินตัวเองว่าตัวเองแย่มาก นะ เพราะว่าแก้ยากข้อเสนอแนะนะที่ นะถามเสร็จมีข้อเสนอแนะนะครับว่าหนึ่งเปลี่ยนแปลงฟอร์มประเมินตนเองเป็นแบบฟอร์มประเมินกรรมการ ผู้อื่นรายบุคคล เช่นมีกรรมการเก้าคนเขาก็ให้แบบประเมินคนอื่นแปดคน นะ สองมี มีผู้รวบรวมนะวิเคราะห์ข้อมูลที่มีความสามารถ ผู้สรุป สามารถสรุปนะครับ ว่าควรปรับปรุง ข้อควรปรับปรุงของ ซี อี โอ แล้วก็กรรมการแต่ละท่านสามจ้างบริษัทที่ปรึกษาข้างนอกมาประเมิน เขาบอกว่าทำได้ยาก ต้องมาประชุมหลายครั้งไม่สะดวก นะแสดงว่าเคยจ้างข้างนอกแล้วมีบางคนสันนิษฐานนี่ว่า ต้องประเมินคนที่มาประเมินข้างนอกว่าเขาประเมินเราได้เปล่า ก็มี คือเดี๋ยวนี้สันนิษฐานไปเรื่อยเลยครับปวดหัวมากเลยครับ นี่ข้อนี้ครับ นี่ความเห็นอันนี้มีมีประเด็นบังเอิญคุณวิทยาศักดิ์ได้พูดถึงประเด็นตรงนี้บ้างนะเมื่อกี้นี้ ก็เลยมีความเห็นเลยเพิ่มเติมไหมครับที่เขาบอกว่า ความจริงคุณวิทยาศักดิ์เมื่อกี้ได้ชี้ให้เห็น แล้วแล้วผมก็เห็นผล แบบฟอร์มประเมินของหลายๆแห่งนะครับที่มีการประเมินทั้งคณะ พอมาถึงแบบฟอร์มประเมินตนเองก็เป็นอย่างที่คุณวิทยาศักดิ์ว่าครับ คือจะมี บางบางหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการมองภาพเป็นคณะก็จะเอาออกไป ใช่ไหมครับแม้กระทั่งในตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยต้องอยากเรียนว่าตลาดหลักทรัพย์เองก็มีฟอร์มประเมินอยู่ สามสี่ ฟอร์มประเมินก็จะคล้ายๆกันครับเวลาประเมินคนอื่น อะไรที่มองตัวเองก็จะเอาออกนะไปมองคนอื่นแทน นะครับ ก็ในรัฐวิสาหกิจที่ผมเคยอยู่เนี่ยก็จะมีการเราเรียกว่าสองร้อยเจ็ดสิบองศา ประเมินทั้งคณะ ประเมินตัวเอง แล้วก็ประเมินไขว้ ตามที่อาจารย์วิทยาศักดิ์ว่า ไอ้ประเมินไขว้มีการจับสลากนะว่าจับถูกใครก็ประเมินคนนั้นไม่ให้คนรู้ไม่ได้ถึงขนาดว่ามีเก้าคนหนึ่งประเมินแปด คงไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็เอามาประเมินเป็นภาพรวม ท่านประธานคนเดียวที่จะเป็นคนชี้ไม่มีใครรู้ว่าคนอื่นเป็นยังไง นะครับก็ อันนี้เป็นข้อเสนอแนะจากจากฟลอร์นะครับดีมากเรามีเวลาห้านาทีนะครับเดี๋ยว มีคำถาม ประธานคณะกรรมการควรได้ค่าตอบแทนมากกว่ากรรมการ เท่าไหร่อันนี้น่าสนใจนะผมเป็นประธานอยู่หลายแห่ง บริษัทเล็กๆนะครับ เรียนถามท่านอาจารย์โกวิทอาจารย์โกวิทว่าโดยทั่วไปประธานคณะกรรมการเดี๋ยวให้ตอบได้ทุกท่านเลยครับประธานคณะกรรมการควรได้ค่าตอบแทน มากกว่ากรรมการเท่าไหร่ครับ
ครับ มากกว่าเนี่ยควรจะได้มากกว่า
ครับ
นะครับแต่มากกว่าเท่าไหร่เนี่ย ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่กับลักษณะของบริษัทด้วยนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า ประธานเนี่ยนะครับ มี ความรับผิดชอบแค่ไหนด้วยบาง
อืม
บางครั้งเนี่ยนะครับ กรรมการ อะไรครับไม่ไม่ค่อยร่วมมือเท่าไหร่
ครับ
นะครับ <laughs> อันนั้นอันนั้นผมคิดว่าไม่ค่อยมีแต่เคยเจอเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ว่าประธานอาจจะ โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะได้มากหน่อยแต่ปกติจะไม่เป็นว่าเพราะว่าถูกก่อกวนหรืออะไรเนี่ยจะจะได้มากหน่อยนะครับผมคิดว่า
ครับ
สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยนะครับเป็นของธรรมดานะครับที่ที่ที่ทำกัน
ครับ ครับ ครับสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ใกล้เคียงกับที่รัฐวิสาหกิจถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะประธานจะได้มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของกรรมการ แล้วก็คณะย่อยก็เหมือนกันประชุมคณะย่อยประธานคณะย่อยก็ได้มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่าการประชุมนั้น จ่ายเบี้ยประชุมกันเท่าไหร่ คุณคุณประกิตพอมีไอเดียเรื่องนี้ไหมครับว่าประธาน ควรจะได้มากกว่าสักเท่าไหร่ครับ อาจารย์โกวิทย้ำแล้วว่าควรจะมากกว่า เพราะตำแหน่งใหญ่กว่าครับ
จริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมากกว่านะครับเพราะว่า มันก็ทำงานเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกเป็นประเพณีที่เขาทำทำกันมาว่ามากกว่าแต่ถ้าจะทำตามประเพณีก็ผมก็เห็นด้วยอาจารย์โกวิทครับว่า สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอครับถ้าไปดู ดูบทบาทหน้าที่ของที่เขาเขียนไว้ใน ใน guideline ของ Pricewaterhouse เขาบอกว่าประธานมีหน้าที่ run board นะพอมีหน้าที่ run board ก็ดูมีความสำคัญมาก นะ ก็ก็แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยจะมีมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะประธานจะมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณชนินจ่ายกันยังไงครับ
ก็ก็มากกว่าครับผมคิดว่าประธานคณะกรรมการเนี่ยมีบทบาทเพิ่ม บางทีก็เป็น เป็นตัวแทนบริษัทมากกว่าในในหลาย occasion นะเพราะฉะนั้นแล้วทั่วๆไปก็ ที่เราปฏิบัติกันก็ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แถวนั้นมากกว่าแต่ไม่เคยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า
ไม่เคยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับของของคุณศักดิ์ครับ
ใกล้เคียงครับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ยี่สิบห้า ครับก็ก็ชักจะใกล้เป็นนอม มีคำถามถามอาจารย์วีรศักดิ์ตรงๆเลย เออบอกว่าถาม ช่วยถามอาจารย์วีรศักดิ์หน่อย คิดว่าการประเมินผลไขว้เนี่ยเป็นประโยชน์และได้ผลจริงหรือ เพราะคนไทยค่อนข้างเกรงใจกัน จะทำให้ประเมินคนอื่นแบบเกรงใจหรือไม่ ทำให้ผลสะท้อนไม่ออกมาไม่เป็นความจริง นะก็เลย ปรับปรุงไม่ถูกอะไรเงี้ยครับ
ผมเห็นด้วยนะครับว่า ลักษณะของคนไทย นะครับก็ มักจะยั้งยั้ง เวลาประเมินนะครับแต่แต่ผมเรียนว่า เรื่องในลักษณะนี้เนี่ยบางครั้งใช้เวลาเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นทำไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง แล้วมันก็กลายเป็นกระบวนการปกติ ในการทำงานของกรรมการ นะครับแล้วเราก็ ทำให้เห็นว่า สิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่ว่าเอาผลอันนั้นมาตำหนิติเตียน แต่เราเอาผลอันนั้นมาปรับปรุงให้การทำงานของคณะกรรมการโดยรวมดีขึ้น นะครับ แล้วถ้าเราทำจนเป็นเรื่องปกติทุกปีก็จะต้องทำอย่างนี้ทุกปีแล้วทุกปีทุกคนก็ทำนะครับพอเริ่มใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย ผลการประเมิน ผมคิดว่าออกมาแล้วก็สะท้อนภาพที่ดี นะครับสะท้อนภาพที่เราสามารถจะนำผลไปใช้ประโยชน์ได้แต่ลักษณะคนไทยอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะครับว่าต้องใช้เวลา แล้วเมื่อทุกคนมีความเข้าใจทุกคนถือว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ที่จะต้องประเมินที่จะต้องถูกประเมิน แล้วก็ที่จะต้องให้ความเห็นอย่างจริงใจและตรงไปตรงมาเพราะอันนั้นเมื่อทำแล้ว องค์กรหรือว่าบริษัทและคณะกรรมการโดยรวมเนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับ
ครับขอบคุณครับ มี เป็นคำถามสุดท้ายเลยกันอันนี้น่าสนใจ กรรมการที่เป็นผู้บริหารควรได้รับบำเหน็จในฐานะกรรมการ กรรมการที่เป็นผู้บริหาร ขออนุญาตตีความก่อนนะครับหมายถึงกรรมการที่เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ นะหรือว่าเป็นกรรมการรองผู้จัดการคือเป็นผู้บริหารมีตำแหน่งผู้บริหาร นะครับ ควรจะได้รับบำเหน็จในฐานะกรรมการหรือไม่ ทั้งนี้กรรมการที่เป็นผู้บริหารได้รับโบนัสจากบริษัทในฐานะพนักงานอยู่แล้ว และถามว่ายังควรจะได้รับ บำเหน็จในฐานะกรรมการหรือไม่อันนี้เรียนถามคุณธนินดีกว่าเป็นผู้บริหารอยู่ด้วยครับ
คือที่ที่บริษัทถือปฏิบัติมาเนี่ย มีการจ่ายให้กรรมการด้วยนะคือ เป็นสองหน้าที่
แยกบทบาทใช่ไหมหมายถึงว่าแยกจ่ายบทบาท
หาแยกบทบาทกันครับครับ
แล้วคงคงให้ในฐานะของผู้บริหาร ตำแหน่งผู้บริหารมากกว่าใช่ไหมครับ
โอ้มากกว่าฮะมากกว่ามันเป็นงานฮะ
มากกว่าใช่ไหมครับ อ๋อก็เพราะนั้นก็เป็นเรทระดับการทำงานแบบกรรมการ
ครับครับ
อ๋อเสมอกับกรรมการหรือเปล่าครับ ในฐานะกรรมการผู้กรรมการบริหารเท่ากัน
เท่ากันเท่ากัน แต่เราไม่เราไม่ได้มีส่วนเข้าไปเป็นกรรมการชุดย่อย
เท่ากันนะ อ๋อถ้าอยู่ในกลุ่มนั้นก็เท่ากัน
ครับครับ
ครับ คุณคุณประกิตมีอะไรเสริมไหมครับ
ครับผมผมเห็นด้วยคุณชนินนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อบริษัทมันมีกำไรเนี่ยก็มาจากผู้บริหารเป็นส่วนใหญ่นะกรรมการก็เป็นคนวางนโยบายแค่นั้นเองเพราะนั้นเราก็จะพยายามหาทางที่จะให้รางวัลผู้บริหารอยู่แล้ว คือโบนัสเนี่ย โบนัสที่เขาได้ประจำในฐานะพนักงานนี่ก็ น่าจะเป็นโบนัสปกติ เพราะเขาจะได้เท่ากับพนักงานทุกคนอยู่นะครับเพราะนั้นถ้าเผื่อเมื่อเขานั่งเป็นกรรมการด้วยเนี่ยการที่เอาผู้บริหารมาเป็นกรรมการเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะครับหรือไม่ใช่เฉพาะผู้จัดการใหญ่คนเดียว เราอาจจะมีรองอีกคนสองคนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าควรจะต้องให้เขาด้วย
ก็ชัดเจนดีนะครับความจริง ผมเคยเป็น ซี อี โอ บริษัท ไฟแนนซ์เป็นลูกของแบงก์ ก็มีการแยกอย่างนี้ครับ ในฐานะ ซี อี โอ ก็ได้ตำแหน่งให้ได้ได้เงินค่าตอบแทนในฐานะผู้บริหารไป แล้วในฐานะกรรมการผมจะได้เหมือนก็ได้ฐานะกรรมการเหมือนกรรมการบริหารไอ้เหมือนกรรมการทั่วไป ที่คุณประกิตพูดถึงก็ชัดเจนนะว่าตามหลักการบอกว่าใครที่ไปอยู่ในคณะนั้นแล้วคณะนั้นมีบทบาทมากขึ้นมีชื่อแตกต่างมีบทบาทต้องทำหน้าที่มากขึ้น นะก็ควรจะได้ค่าตอบแทนมากขึ้นนะครับคุณรศักดิ์มีมีอะไรเสริมเชิญครับ
ครับก็คล้ายคลึงกันฮะคือ ค่าตอบแทนผู้บริหาร เราจะประเมินแล้วก็เทียบเคียงกับตลาดด้วย ว่าในระดับผู้บริหารเนี่ยตลาด และธุรกิจที่คล้ายคลึงกับเราเนี่ยเขาให้อยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับเราก็จะมี หลักคิดว่าเราควรจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ของตลาดนะครับอันนั้นคือผู้บริหารส่วนกรรมการเนี่ยเป็นหน้าที่บทบาทที่แยกกันนะประเด็นสำคัญก็คือว่า เขามานั่งเป็นกรรมการเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบ ในฐานะกรรมการด้วยใช่ไหม นะครับประเด็นคือตรงนี้ต่างหากนะครับเมื่อรับผิดชอบเนี่ยเขาก็จะได้เมื่อได้ความรับผิดชอบแล้วผลตอบแทนก็จะได้เท่ากับกรรมการท่านอื่นๆครับ
ขอบคุณครับ ก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลานะครับหวังว่าคงได้รับ ประโยชน์จากความเห็นของทุกท่านที่มี ประสบการณ์มากมายสำหรับเรื่องค่าตอบแทนรายละเอียดเนี่ยนะครับทาง คงไปติดตามข้อมูลที่ตลาดทรัพย์ทำการสำรวจ เป็นค่าตอบแทน การปฏิบัติงานของกรรมการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งปรากฏในรายงานประจำปี ที่ออกมาใน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับท่านไปศึกษาดูในรายละเอียด จะมีการแบ่งเป็น size เป็น sector เป็นอะไรเนี่ยที่สะท้อนมาชัดเจนก็คือว่าบริษัทใหญ่กรรมการส่วนใหญ่ก็จะได้ค่าตอบแทนมากกว่าบริษัทเล็ก นะครับแล้วก็บริษัทไหนที่มีกำไรส่วนใหญ่ก็จะมีการจ่ายค่าตอบแทนมากกว่า บริษัทเล็กนะก็ไม่แปลกใจนะครับว่ายังมีสองร้อยกว่าบริษัทที่ยังจ่าย โบนัสให้แก่กรรมการในฐานะที่ เป็นไปตามผลประกอบการ นะครับวันนี้ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะฮะมาอุดหนุนกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งแล้วก็ขอบคุณวิทยากร ทุกท่านนะครับสำหรับโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ และสำหรับงาน CG Forum ครั้งที่ สี่ และก็ในส่วนของช่วงของเสวนาในวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ในการตอบแบบสอบถามในเสวนาครั้งนี้ค่ะ และนำส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ที่จุดลงทะเบียนด้านหน้านะคะ ซึ่งทางคณะผู้จัดงานค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมรับฟังในวันนี้ แล้วก็หวังว่าการเสวนาในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ